สวัสดีครับผมรงถ่ายแต่รถนะครับวันนี้ มาเทงานซุ้มครับนี่ ห้าสิบกว่าเที่ยวครับนี่ จมคู่เลยครับ อาเสียแจ็คไม่เปิดฝาข้างเหรอ ยกเลยเหรอ นี่ครับจะยกเลยนะครับ อายกก่อนเลย ไอผมฝากถือกล้องหน่อยครับ
คอหมูยก มันวันนี้ของหมูอ่ะ
อย่าบังสิครับ
จับแบบไร
อ่ะ เนี่ย อ่ะส่งของเสียแจ็คก่อน
อ่าทำไมไม่ชัดล่ะ อ่าทำไมมันไม่ชัดล่ะ ตรง
ไม่ขยับทั้งคู่เลย
มันต้องดันตูด
ไม่ขยับเลยครับนี่ เรารอรถไถครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ได้แค่เริ่มก็แค่ถอยก็ได้
เกย
พูดมาได้แค่ครับ
เจ็บสระ
เออ
เดี๋ยวปูเลยได้สงบเลย
เออพูดซ้ำ พูดจากที่นี่เองโมเนี่ย
มาดูรถไถครับนี่ สี่สิบห้าแรงครับ ตะบ้อมปาดดินออกเลย ปาดดินออกก่อน ปาดมุมเนี้ย
เนี่ยปัดเชียงเชียงนะ
ปาดแนวเนี้ย
ตามชื่อเลยนะ
กันนี้ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ
มาเลย
นะ ตี มันเลิงดันเด็กเนี่ย ต้อง แอล สี่สิบห้า แรงช่วยครับ งานนี้ ไม่หมูครับ กระดูกชัดๆเลยครับนี่ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะดีดหรือจะดันขึ้น อันนี้จะดีดหรือจะดันขึ้น
ไอ้ไอ้แม่ของพวกคุณกัน
เปียก ดินเปียก
และให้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 กูก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกตักคูสะ
เออได้
เอ๊ะแจ็คหยุดถ่ายยัง ให้โทรบอกพี่นายบอกให้ตักคูสะมาก่อนไป เพราะว่าไม่มีใครกล้าบอกหรอก ยกอีกหรือว่าจะยังไง จะยกอีกหรือว่าจะจะเอาดินออกก่อนไหม ยกก่อนเนาะ แจ็ค ยกน้ำอีก ดันนี่ออกด้วย อันนี้ก็จมคือกันครับ NPR ร้อยแปดห้าครับคันนี้ ดันผมก่อนไหม ดันของผมก่อนไหม ยกดำออก ยกดำดินออกอีกเดี๋ยวพามาดูต่อนะครับเดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งครับขับรถก่อนเนาะ ขับมาดูต่อ ต่อ ตอนรถติดครับว่าจะถ่ายต่อก็ ขับรถอยู่ครับ ก็หยุดงานกันแล้วครับ นี่รถดำวิ่งนะครับนี่ เดี๋ยวนับเลยนะครับนี่หนึ่งครับ ไอ Hino ปีกนกครับตัวนี้เครื่องร้อยหกสิบห้าแรง มาครับ มาดูตัวนี้ครับ NPR ร้อยแปดห้าครับนี่รถ แล้วก็ ฟุสแล้วก็ แคนเตอร์ครับตัวนี้เครื่องร้อยห้าสิบห้าแรงม้า แล้วก็ NPR คันนี้ก็ เครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ Hino นั้นร้อยเก้าห้าครับ เสียแจ็คดัมซิ่งครับแล้วก็แมคโคร พี ซี เจ็ดสิบ ก็รถทีมงานวิ่งนี่แปดคันครับ เดี๋ยวมาดูต่อครับ ตัวนี้ก็ Hino เขียวครับ Hino นายดำเขียวหรือโอ้ไม่ใช่นายดำเขียวครับ รถ ดำซิ่งนนดินแดงครับ
สวัสดีครับผมรงถ่ายแต่รถนะครับ
เอา เอาเฮ้ย ทำไมเอาขากวักอย่างนั้นล่ะเอ่อมาดูเดก้าคิตตี้ครับคันนี้เป็นไรครับพี่
คันนี้จะถอดนะครับ
ถอดอะไรครับนอนไปทำอะไรครับเนี่ย
ถอดอันเพิ่มฝุ่นครับ
เพิ่มฝุ่น
ใช่ครับ
โอ้ยเอาบังฝุ่นออกครับนี่ไม่ไหวแล้วครับหม้อน้ำตันแล้ว
อ้าวอ๋อคุณออกนี่ ใช่
ไม่ไหวครับเพราะว่า
ว่าไม่ไหวหรอกพี่ผมเป่าทุกวันเลยนะ
ช่วงนี้จะเข้าเมษาแล้วฝุ่นเยอะมากครับ เมื่อกี้เรียกผมนะครับ
ขาวผมไม่ได้เรียกขาผมมือ ยีฝุ่น
อ๋อฝุ่นนี่ ดูคิตตี้ โอ้ยเขาดามแล้วนี่เพิ่งเห็นเลยนี่
ยัง
เนี่ยตัวที่เบี้ยวเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเหล็กไหมหรือเหล็กเก่า
อีกแล้ว
เหล็กเก่าแล้วไปดัดให้ตรง คือยุคือยุนี่ครับแต่ก่อนเบี้ยวครับนี่ อยู่ๆก็เบี้ยวเองครับ ตะแคงก็ไม่ค่อยตะแคงนะครับวันนี้
มันหงาย
เพราะว่าคนขับนี่ไม่ค่อยเหยียบ ไม่ค่อยปล่อยคลัตช์ครับเหยียบแต่คันเร่งอย่างเดียวครับ
มันหงายตอนที่ฝนตก
โอ้เครื่องร้อยเก้าห้านี่ ไม่มีเยิ้มเลยครับคันนี้ ในเจ้าของขับเองครับนี่เสียเกมดัมซิ่ง
หงายน้อง
อ๋อหยองดัมซิ่งเหรอ นี่ครับชื่อใหม่ครับนี่ น้องอะไรนี่
นิชา
ทิชา
นิชานิชา
นิชา นิชาดัมซิ่งครับนี่ ชื่อใหม่ของคิตตี้เลยครับนี่ เป็นลูกสาวหรือลูกชาย
สาว
ลูกสาวสุดที่รักนะครับนี่เดี๋ยวอนาคตอาจจะเห็นขับคันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ปั้นขับรถไหมนี่
ครับแล้วเนาะ
เออ แนวโน้มจะมีขับรถ แล้วก็คันนี้น่าอนาคตน่าจะได้เดินทำ YouTube เต็มตัวนะครับ เพราะว่ามีลูกชายเรียนจบก็น่าจะลูกชายขับต่อนะครับนี่ โอ้มีชายโสดอยู่สองคันนะมีคันนี้ เสแจ็คดัมซิ่งกับกับกับ กับอะไรนะ บังโรดเหรอ ขาแดนบังโรดขาแดน
ดูไปแล้วมันจะคาโหลน
<laughs> อนาคตอาจจะขาร้อนก็ได้ ครับถ้าชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตรงถ่ายแต่รถด้วยนะครับผมขอขอจบด้วย เดก้าร้อยเก้าห้านะครับรถเสียเกมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ